สวัสดีครับช่องนี้ แดน แซ่บ ยู ช่องนี้มีสปอนเซอร์มา วันนี้เราจะทำกับข้าวกันนะครับ จะทำกับข้าวกันนี่ ผัดกะเพราที่เหลือจากเมื่อวานนี้ผัดกะเพราวัดนะ เราจะทำกับข้าวกัน นี่ไข่ไข่อันนี้ก็ผักกาด จากวัดนะครับ แล้วใส่ไข่สองฟอง มา ไปยัง ร้อนใช่ไหม ร้อนเราก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ใส่ครับ ใส่อะไรอีกใส่ตัวนี้ลงไป เพิ่มความเค็ม เห็นไหม ก็ใส่ผักแบบยั่วๆลงไปเลยนี่ ว้าว ปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือดสักหน่อย อะค่ะ นี่ ถ้าเราอยากได้ความสดนะครับ ความสดจากผักเลยครับนี่เลยผักจากต้นเนาะ เสือนไปเลยครับเสือนไปทีละน้อยละน้อยนี่ เห็นไหมครับ เราได้ผักสดนะครับผักสดออร์แกนิกนะครับ ใส่ไปเลย นี่ ให้มันรู้กันไป ครับ ลอง สดจริงๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ผักคะน้าลงไป ชับนี่สดกันจริงๆสดไรจริงสดจริงไรจริง นี่ ก็ตอกไข่ลงไปครับ จุ๊บนี่ นี่ รอสักครู่ เปิดฝานะครับผักสุกแล้วไข่น่าจะสุกแล้วอ่ะ ไม่แล้วครับ มา ว้าว ปิดไฟซะ เรากะว่าจะให้มันพอดีพอดีนะครับไม่คน ชิม อืม อูมามิ นี่เลย ตักใส่จาน ไฟไม่ช็อตแน่นะวิ นี่ เราก็ได้ผัดผัก นะครับ ผัดผักใส่กะเพราที่เหลือเอามารีมิกกันกิน แบบประหยัดประหยัดนะครับ ช่องนี้มีสปอนเซอร์นะครับแดนแซบอยู่ สปอนเซอร์คือวัดครับ สุด บาย
Dan Zab U.